FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต ต่อมาใครที่เกิดราศีเมถุนบ้างคะ คนที่เกิดราศีเมถุน อาจารย์ทำนายดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 นะคะ 1 สัปดาห์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณค่ะ ในช่วงสัปดาห์ของในเช้าราศีเมถุน มีใครเกิดราศีเมถุนบ้างคะตรงนี้ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ก็เป็นหนึ่งราศีหนึ่งที่โชคดี แล้วก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆถ้าเจ้าชู้นี่ก็เจ้าชู้แบบตัวยืนเลยนะเรียกตัวเด่นเลยนะ ตอนนี้ล่ะเป็นจังหวะเวลาที่ช่วงสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห คุณกำลัง รู้สึกว่า เซนส์คุณแรงและแม่นมาก เซนส์คุณมาแบบพลายกระซิบเลยนะเมถุนต้องบอกว่าคุณนึกอย่างไรได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนที่มีสัมผัสประมาณนี้มันมีแนวโน้มในเรื่องของการผิดพลาดค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อเซนส์ตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็เวลาที่ตัดสินใจทำอะไร ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกหนักแน่นเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นใครที่รอการเลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนยศต่างๆ หรือ รอ เกรดอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นจังหวะเวลามันก็มาดี เดือนเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณจะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกับเรื่องภาระหนี้สินเหมือนกัน แล้วก็บางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปรอดไหมเนี่ย รอดนะคะ อาจารย์บอกเลย และเรื่องของธุรกิจ ถ้าใครเกิดราศีเมถุน แล้วทำพวก ขายประกัน ขายยา หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตายอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ส่งผลเป็นการเริ่ม หรือมีความคิดว่าเอ้ยจะทำอันนี้เสริมดีไหม บางคนนั่งอยู่อยากเป็น ตัวแทนขายประกันนะคะ ประกันรถประกันชีวิตนะคะ หรือการขายที่เกี่ยวกับ ทางการแพทย์นะคะ ตัวยาอาหารเสริมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในชาวราศีเมถุนนะ สิ่งที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลย คุณจะมีความกล้าหาญมากๆ แล้วเวลาที่คุณกล้าหาญคุณพร้อมลุยคุณพร้อมชนเนี่ย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่คุณจะเริ่มต้นงานใหม่ได้นะ แต่ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะใดที่คุณเหนื่อย หรือคุณรู้สึกล้ากับชีวิตหนี้สินมันมารุมเร้า คุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างงามสง่า เพราะคุณกล้าหาญนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ และก็จงอย่ากลัวกับชีวิตที่ขาลง เพราะขาลงมันเป็นขาที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปสู่จุดที่ดีขึ้น หรือดีที่สุดได้เสมอ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่เราจะหวาดกลัวในชีวิตที่ขาลง แต่เข้มแข็งให้เร็วที่สุดและมองไปข้างหน้าเดินทุกวันยังไงเราต้องสำเร็จแน่นอนนะคะ เหมือนคำพูดสุภาษิตของคนจีนเนาะเขาก็จะสอนลูกว่า ให้ เวลาเป็นเจ้าคนนายคนหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ให้กลับที่หลังลูกน้องเนาะแล้วเวลาทานก็ให้ประหยัดไม่ให้ไปทานร้านอาหารอะไรมากฟุ่มเฟือยทำงานให้เยอะที่สุดนะแล้วเขาเรียกว่า ไม่ให้เจอแดดเลยมีคำพูดอยู่อันนึงอาจารย์จำไม่ค่อย คล่องเหมือนกัน ไม่ให้เจอแดดนั่นหมายถึงให้รีบไปทำงานก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนั่นเองเพื่อทำงานให้ได้เยอะที่สุด คนจีนถึงได้ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้าง อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ถ้าเรามาดัดใช้ชีวิตของเราเนี่ยฟุ้งเฟ้อให้น้อยลง แล้วก็ประหยัดให้มากขึ้น แต่ก็ต้องให้ดูดี ไม่ใช่โอ้โหอดจะจนชีวิตดูไม่ดีเลย หรือไม่ได้เติมพลังให้กับตัวเราเองเลย ไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งาน อันนี้ก็เลยทำร้ายตัวเองจนเกินไปเนาะให้มันพอดีพอดีเกิดความสมดุลนะคะ